พอถึงตอนเช้า พวกผมก็พากันจับไข้ตัวสั่นทุกคนเลยครับ และตอนเที่ยงของวันนั้น แม่ก็ได้พาผมไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าผมไม่ได้เป็นไข้แต่อย่างใด พอรู้อย่างนั้น พวกผม3 คนก็เลยพากันไปรดน้ำมนต์ที่วัด ซึ่งมันก็น่าแปลกที่พอไปถึงวัด ก็เหมือนว่าหลวงตาท่านมายืนรออยู่แล้ว คล้ายกับว่าท่านได้รู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น แล้วหลวงตาท่านก็ถามขึ้นมาว่า เมื่อคืนไปเห็นผีโพงกันมาแม่นบอ พอทุกคนได้ยินคำถามของท่าน ต่างก็ประหลาดใจกันเป็นอย่างมาก ว่าหลวงตาท่านรู้ได้ยังไง แล้วหลวงตาก็รดน้ำมนต์ให้พวกผม เสร็จพิธีแล้วก็พากันกลับบ้าน ตอนเช้าของวันต่อมา อาการคล้ายกับป่วยไข้ที่พวกผมเป็นกันเมื่อวานนั้น วันนี้มันก็หายเป็นปลิดทิ้ง